ไปต่อเรื่องของหมึก ไม่ได้เอาหมึกขึ้นโรงพัก
ค่ะ
แต่จริงๆจะเอาความอาจจะได้นะเรื่องนี้เขาบอกว่าไปสั่งเมนูหมึกไข่นึ่งมะนาว
เออเออ ก็นี่ไงก็มีไข่ไม่ใช่เหรอคะ
ไข่แน่นเลยใช่ไหม
ใช่
คือถ้าดูผ่านๆนึกว่าเป็นไข่ของหมึก
ไข่หมึก เออ
แต่พอไปดูใกล้ๆมันคือข้าวเหนียวครับ
เอาละสิมายังไง
เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวยัดไส้
โอ๊ยตายละ
โอ้ย
ปลาหมึกพันธุ์ใหม่นะเขาโพสต์ไว้แบบนี้ คุณผู้ชมแสดงความเห็นกันมาหน่อยได้ไหมเคยเจอกันหรือเปล่า
ใช่ คือบางคนคอมเมนต์ถึงขั้นว่าเอ๊ะมันเป็นหมึกที่เติบโตแถวแถวอีสานหรือเปล่า
อ๋อ
มันก็เลยต้องกินข้าวเหนียวเป็นอาหาร
อ๋อ
แล้วเพิ่งจะมาย้ายอยู่ทางปากใต้เพราะว่าเหตุการณ์นี้ไปเจอแถวแถว หาดเฉวงที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
คุณผู้ชมเขาบอกเขาก็ไปสั่งหมึกไข่นึ่งมะนาวพอพนักงานเสิร์ฟมาโอ้โหหมึกมันอวบอ้วนไข่มันแน่นมาก
อื ม อ้วนเล ย ค่ะ
ผ่าเข้าไปเท่านั้นแหละครับเอ๊ะหมึกไข่มันแปลกๆนะ
<laughs>
มันดูเป็นเม็ดๆนะ
คือปกติถ้าเป็นไข่หมึกจริงๆอ่ะมันน่าจะดูนิ่มกว่านี้อันนี้มาดูแข็งไปนิดนึง
อ่าใช่ อันนี้มันแน่นเกินจริงไปหน่อย
แต่แต่สีถ้าดูแค่ภายนอกเนี่ยได้อยู่
เหมือน ใช่เนี่ยคนดูไปสองล้านกว่าวิวอ่ะคุณผู้ชม
เออ โอ้โห ค่ะ
ทีนี้คนที่เป็นลูกค้าเขาก็ถามไปที่เด็กเสิร์ฟนะพี่แจ็คน้องทำไมมันเป็นข้าวเหนียวอ่ะ
ค่ะ ใช่เหรอ เออ
พนักงานเด็กเสิร์ฟบอกใช่ครับพี่มันเป็นข้าวเหนียวเอ้างงต่อ
เอ้า <laughs> น้องเขารู้
งงต่อรอบสองว่านี่มันสูตรไหนกันเอาข้าวเหนียวมายัดไส้อยู่ในหมึก
ค่ะ
เอาจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบนะคุณผู้ชมแต่มีคนที่อยู่ภาคใต้เขาบอกว่านี่มันต้องเมนูนี้ที่เอาข้าวเหนียวยัดไส้อยู่ในหมึกมันมีอยู่จริงครับ
อืม ค่ะ
นี่คือเมนูที่มีชื่อว่า ตูปะซูตง
อุ๊ยเหรอ
ก็คือเอาข้าวเหนียวมายัดใส่อยู่ในหมึกเคี่ยวกับน้ำตาลแล้วก็กะทิรสชาติจะเค็มๆหวานๆเป็นอาหารของพี่น้องมุสลิมทางปักใต้ครับแถบปัตตานียะลานราธิวาสและที่สำคัญไม่ได้เอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ
คือต้องอธิบายให้ชัดเจนเพราะว่าหลายคนบอกหรือว่ามันคือเมนูนี้แต่ไม่ใช่
ทีนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผม ข้าวเหนียวยัด
อือๆ ๆ
นะครับเมื่อกี้ลูกค้าสั่งหมึกไข่นึ่งมะนาว
ทำไม่ได้ยากอะไรเลยคือต้องใช้เวลา
ใช่
ตามชื่อคือหมึกไข่
รอนะครับ ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
แต่กลายเป็นข้าวเหนียวได้ยังไง
ข้นกว่านี้นะปลาหมึก
เออ
โอ้โห
คือคือถามว่าหมึกยัดไส้เนี่ย มันยัดไส้อะไร ก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นหลายอย่างนะ อะข้าวเหนียวตกลงว่ามีใช่ไหม
อืม
อะถ้ายัดไส้หมูไปทำต้มจืดเออหมูสับ
อ่า หมูสับอ่าหมูสับมี
อันนี้เข้าใจ แต่ถ้าเป็น ข ยัดข้าวเหนียวแล้วเอาไปนึ่งเนี่ย ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
และที่สำคัญคือเหมือนถ้ามีการแจ้งกันว่ามันเป็นหมึกไข่ อันนี้มันก็ไม่ใช่แล้วไง
คือชื่อเมนูคือหมึกไข่นึ่งมะนาวไงมันก็ควรจะเป็นไข่หมึกนะบางคนบอกว่าเคยเจอนะแต่ลักษณะเป็นไข่ไก่ก็มี
เออ ค่ะ เหรอ
เออผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันอะ
หรือว่าอันนี้ก็เป็นสายสุขภาพไข่หมึกคอเลสเตอรอลสูงหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยว
ไม่ได้
<laughs> ให้ทางร้านชี้แจงหน่อยนะคะ
ครับ
อย่างนี้เราก็ต้องตรวจสอบกันดีๆ เพราะราคามันก็คนละเรื่องกันด้วยถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้